น้องไทก้าแอคทำหน้าทะเล้น เป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่หลายคนชื่นชอบมากเลยล่ะค่ะสำหรับครอบครัวของนักแสดงสาวนิวเคลียร์หรรษาและสามีหนุ่มอย่างดีเจเพชรจ้า เพราะมักจะมีโมเมนต์ความน่ารักอบอุ่นออกมาให้ได้ติดตามกันตลอด โดยเฉพาะความน่ารักของลูกชายอย่างน้องไทก้า ล่าสุดแม่นิวก็ได้ออกมาโพสต์ภาพความน่ารักของน้องไทก้า หลังแอคทำหน้าทะเล้นใส่กล้องรัวๆเลย งานนี้คุณแม่ก็ได้เผยแคปชั่นแซวไว้ว่าน่าจะมาสายตลกแหละ เอาเป็นว่าเฮียไทก้าของแฟนๆจะแสบซ่าขนาดไหน ไปชมภาพกันเลยดีกว่าค่ะ